สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนังครับวันนี้ยังอยู่กับแบงค์เหมือนเช่นเคยครับแบงค์กบฏลูกหนังวันนี้จะมาวิเคราะห์บอลกันประจำวันที่ 4 เมษายน 2566 ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยคู่แรกของวันนี้ครับที่แบงค์หยิบมาวิเคราะห์บอลกันเป็นคู่บิ๊กแมตช์คู่ระหว่างเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลคู่นี้ราคาเปิดออกมาที่ต่อเสมอราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 ราคา1คูณ2ครับอยู่ที่ถ้าเชลซีชนะจ่ายอยู่ที่ 2.46 ถ้าลิเวอร์พูลชนะครับจ่ายอยู่ที่ 2.63 ถ้าเสมอกันครับจ่ายอยู่ที่ 3.41 การเจอกัน10 นัดหลังสุดของทั้งคู่เชลซีพวกเขาชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 3 ส่วนทางด้านฟอร์มการเล่น 10 นัดหลังสุดของเชลซีครับพวกเขา ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลฟอร์มการเล่น 10 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 เกมนี้ถ้าพูดกันตรงๆครับเป็นเกมที่สูสีมากๆเกมนี้เชลซีพวกเขาไม่มีโค้ชเรียบร้อยแล้วหลังจากปลดแกรแฮมพอตเตอร์ออกจากการเป็นผู้จัดการทีมส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับการเล่นเป็นทีมเยือนของพวกเขาก็บัดซบสิ้นดีครับพวกเขาไม่ชนะใครมา4 นัดติดแล้วกับการเล่นเป็นทีมเยือน กลับกันครับเชลซีพวกเขาก็ไม่ได้มีผลงานที่ดีเท่าไหร่ในฐานะการเล่นเป็นเจ้าบ้านเกมนี้ชัดเจนเลยครับว่าเป็นเกมที่ผีเน่ากับโลงผุแต่ด้วยการเล่นเป็นเจ้าบ้านของเชลซีหรือแม้กระทั่งการปลดโค้ชอย่างแกรแฮมพอตเตอร์ผมว่านัดนี้เชลซีมีภาษีดีกว่าอยู่นิดหน่อยด้วยราคาที่ออกมาคือต่อเสมอเนี่ยผมว่าแล้วแต่เลยครับว่าจะเล่นราคานี้ก็ได้หรือจะไปกระโดดเล่นรองก็ได้ผมใช้คำนี้ได้เลยดังนั้นครับคู่นี้ผมว่าบอลออกเสมอแน่นอนครับแล้วก็น่าจะยิงประตูกันน้อยครับเกมกลางสัปดาห์ผมเชื่อว่าเกมนี้ครับให้เชียร์นะถ้าจะเชียร์ให้เชียร์เชลซีครับต่อเสมอได้เลยหรือจะเล่นรองก็ได้แล้วก็กดต่ำไปได้เลยครับไม่มีปัญหา คู่ที่2ครับขอหยิบบอลเดฟเบโปคาคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเจอกับฟรายบวกคู่นี้ราคาเปิดออกมาที่ 1.75 สูงต่ำอยู่ที่ 3.25 ราคา1คูณ2ครับอยู่ที่ถ้าบาเยิร์นชนะจ่ายอยู่ที่ 1.19 ถ้าฟรายบวกชนะจ่ายอยู่ที่ 11.80 ถ้าเสมอกันครับจ่ายอยู่ที่ 6.12 สถิติ 10 นัดหลังสุดของทั้งคู่เมื่อเจอกันเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับที่ทำได้ดีกว่าเยอะเลยครับพวกเขาชนะ 7 เสมอ 3 ไม่แพ้เลยส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่น 10 นัดหลังสุดของพี่เสือใต้พวกเขาชนะ 8 เสมอ 0 แพ้ 2 ส่วนทางด้านฟรายบวกครับ 10 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 เกมนี้เป็นอีกเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับด้วยเรทราคาที่ออกมาก็สมเหตุสมผลแล้วยิ่งฟอร์มการเล่นตอนนี้เห็นได้ชัดครับว่าหลังจากพวกเขาเปลี่ยนโค้ชเป็น โทมัสทูเคิลและหน้าที่แรกของทูเคิลคือการลงคุมทีมเจอกับดอร์ทมุนด์ก็เห็นได้ชัดครับว่าบาเยิร์นพวกเขาถล่มเละเชื่อว่าเกมนี้บาเยิร์นถล่มไส้แตกแน่นอนดังนั้นแนวทางคู่นี้ให้เชียร์บาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับไม่ต้องคิดอะไรมาก คู่ที่3ครับขอหยิบบอลอิตาลีครับคู่ระหว่างยูเวนตุสเจอกับอินเตอร์มิลานคู่นี้ราคาเปิดออกมาที่ยูเว่ต่ออยู่ 0.25 ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ราคา1คูณ2ครับอยู่ที่ถ้ายูเว่ชนะจ่ายอยู่ 2.26 ถ้าอินเตอร์ชนะครับจ่ายอยู่ที่ 3.01 ถ้าเสมอกันครับจ่ายอยู่ที่ 3.11 ฟอร์มการเล่น 10 นัดหลังสุดของทั้งคู่เมื่อเจอกันเป็นยูเว่พวกเขาชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 ส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่น 10 นัดหลังสุดครับยูเว่ค่อนข้างที่จะดีเลยพวกเขาชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนทางด้านของอินเตอร์ครับ 10 นัดหลังสุดพวกเขามีปัญหาพอสมควรเก็บชัยชนะได้แค่ 4 แต้มเสมอ 2 แพ้ 4 เกมนี้ต้องบอกว่ายูเว่พวกเขาดูน่าเสือดูดีกว่านิดหน่อยครับด้วยราคาที่ออกมาไม่ได้เยอะด้วยแถมยังมีราคาต่อเสมอให้เล่นผมมองว่าคู่เนี้ยเป็นบอลฉาบฉวยทั้งคู่แต่ถ้าเราไปดูฤดูกาลนี้อิตาลี ยูเว่เป็นทีมที่ค่อนข้างเคี่ยวแบบเคี่ยวมากๆพวกเขาเป็นทีมที่ยิงน้อยและก็เสียน้อยด้วยยิ่งเมื่อได้เล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาแน่นเป็นพิเศษเหมือนที่ผมบอกครับด้วยเรทมาเปิดมาแค่ 0.25 แค่ชนะก็กินแล้วเนี่ยผมมองว่าให้เชียร์ยูเว่ได้แต่ผมว่าอีกราคาหนึ่งที่น่าเล่นคือราคาเสมอเพราะยูเว่อาจจะเล่นพลิกแพลงหรืออินเตอร์อาจจะมาดีจนนึกออกไหมครับยันเสมอได้แต่ผมว่าคู่เนี้ยถ้าให้เชียร์นะเชียร์เจ้าบ้านอย่างยูเว่แล้วกดต่ำก็ได้ครับไม่ผิดอะไรสรุปผลการวิเคราะห์นะครับคู่แรกคู่ระหว่างเชลซีเจอลิเวอร์พูลผมมองว่าให้ไปเชียร์เชลซีนะครับแล้วก็กดต่ำได้ส่วนอีกคู่ครับคู่บาเยิร์นมิวนิกเจอกับไฟรบวกคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยให้กดและกระทืบไลค์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกได้เลยไส้แตกแน่นอนสำหรับไฟรบวกส่วนคู่ที่3ครับคู่ระหว่างยูเวนตุสเจอกับอินเตอร์คู่นี้ผมว่าสุดท้ายให้เชียร์เจ้าบ้านดีกว่าครับอาจจะฝืดๆหน่อยแต่เชื่อว่าชนะได้ถ้าใครกลัวราคา 0.25 ครับให้เล่นราคาเสมอได้เลยแล้วก็ผมว่าคู่นี้กดต่ำได้ครับไม่มีปัญหาและสุดท้ายนะครับสำหรับสมาชิกพี่ๆท่านไหนที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ